รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใด จะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจ ก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยที่จะคอยพาชิมและเดินทางก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะคอยหาเรื่องราวที่คู่ควรกูรูคู่อร่อย
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการกูรูคู่อร่อย plus ค่ะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาใกล้เที่ยงแบบนี้คุณผู้ชม เปิดรายการรอแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำร้านอาหารดีๆ ที่ไหน หลายคนบอกนะคะว่าดูรายการของเราจบปุ๊บก็รีบขับรถตามไปชิมปั๊บเลย ในวันหยุดสุดสัปดาห์สบายๆแบบนี้นะคะ เป็นวันของครอบครัวค่ะ เราอ่ะขออาสาช่วยคิดช่วยออกไอเดียความอร่อยค่ะ หลายบ้านแอบกระซิบเรานะคะว่า ได้ใช้วิธีตามรอยของรายการกูรูคู่อร่อยของเรานี่แหละค่ะ ตามไปชิมอาหารต่างๆ หลังจากที่ดูรายการของเราจบแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยละค่ะ จอยหรือคุณอาเองนะคะ ก็แอบคุยกันเหมือนกันค่ะว่าคุณอาจอยก็ตามรอยรายการกูรูเหมือนกันนะ เพราะบางครั้งอ่ะพอเรานำเสนอไปแล้ว เราก็เกิดอยากทานอาหารที่เราเคยได้ไปทานมาด้วย หรือบางร้านเนี่ยทีมงานก็ไปถ่ายมาแต่ตัวเราไม่ได้ไปถ่ายนะคะ เราก็อยากจะตามไปชิมอาหารตามที่รายการกูรูคู่อร่อยของเราได้เคยได้ไปถ่ายทำมาแล้วค่ะ เอาจริงๆ แค่คิดว่าวันนี้จะกินอะไร กินร้านไหน คิดทุกวันนะคะ ยิ่งถ้าคนทานอาหารนอกบ้านต้องคิดวันละ 3 มื้อ นี่ก็ถือว่าเป็นภาระอย่างหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระนี้ให้กับคุณผู้ชมได้บ้าง อย่างน้อยนะคะ เพียงสัปดาห์ละ 1 วัน 1 มื้อเนี่ยแหละค่ะ ก็คือวันอาทิตย์ที่เรากำลังจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นั่นเอง และแน่นอนนะคะว่าวันนี้ค่ะ ร้านอาหารอร่อยของเราก็มีมาแนะนำกันอีก 1 ร้าน แค่ชื่อเนี่ยก็น่าอร่อยแล้วล่ะค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่ค่ะ บอกแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือจะต้องรอติดตามชมจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้รีบไปพักชมผู้สนับสนุนรายการแสนใจดีของเรากันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะกลับมาพบกับหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่กันค่ะ
สาระดีกับอีซูซุกะทิแตกมันคือการนำกะทิไปตั้งไฟจนเดือดจนไขมันในกะทิแยกตัวลอยขึ้นมาเป็นน้ำมันบนผิวแล้วค่อยๆช้อนเอาส่วนหน้ากะทิที่แตกมันมาผัดพริกแกงจะทำให้พริกแกงที่ผัดที่ได้มีความมันใสและสีสวย จากนั้นก็ใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักปรุงรสตามชอบจะได้แกงกะทิรสชาติอร่อยหวานมันโดยไม่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบเลยแต่ถ้าเป็นกะทิสำเร็จรูปจะแตกมันยากกว่ากะทิสดสามารถแก้ได้ง่ายโดยนำไปแช่เย็นก่อนแล้วค่อยนำมาปรุงอาหารต่อนั่นเองจะช่วยให้กะทิแตกมันได้ง่ายขึ้นค่ะ สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
ก่อนที่จะไปเติมอาหารท้องนะคะ ด้วยเมนูอร่อยๆจากร้านหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่เรามาเติมอาหารสมองกันสักเล็กน้อย เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้มีเรื่องราวของความอร่อยที่มีความหมายมากขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาเติมอาหารสมองเกี่ยวกับเครื่องครัวไทยในปัจจุบันที่เราไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วด้วยนะคะ น่าจะมีหลายอย่างเลยละค่ะ เพราะว่ายุคสมัยเราเปลี่ยนไป แต่ยังมีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ที่ไม่ค่อยได้เห็นคนใช้แล้วนะคะ อะไรให้ทายติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอยู่ในห้องครัวนี่แหละค่ะคิดออกไหมเอ่ย กระต่ายขูดมะพร้าวนั่นเองค่ะ สาเหตุที่เจ้ากระต่ายขูดมะพร้าวเขาค่อยๆหายไปจากครัวไทยนะคะ เพราะว่าสมัยนี้ค่ะ ถ้าอยากจะคั้นมะพร้าวสดๆนะคะ ไม่ต้องขูดเองให้เมื่อยมืออีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าตามตลาดเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องขูดมะพร้าวที่เป็นเครื่องไฟฟ้านะคะ ก็คือสามารถขูดมะพร้าวได้แบบรวดเร็วสะดวกสบายนะคะ กว่าเครื่องขูดมือแบบเจ้ากระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นำเอามะพร้าวที่เราซื้อที่ตลาดอย่างเงี้ยที่ขูดแล้วเอาไปคั้นเองที่บ้านได้เลย หรือจะให้สบายกว่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกล่องค่ะ หรือว่าจะเป็นขวดก็ได้ที่เป็นพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วด้วยทำให้เจ้ากระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยเป็นเครื่องครัวที่ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าอาจจะเหลือไว้อยู่ตามพิพิธภัณฑ์ให้ลูกหลานได้ดูบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปพบกับเรื่องราวของเจ้าที่ขูดมะพร้าวที่เป็นเจ้ากระต่ายขูดมะพร้าวนี่แหละค่ะ ให้หายคิดถึงกันดีกว่าค่ะ
กระต่ายขูดมะพร้าวเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนที่พบได้ทั่วไปทุกภูมิภาคของประเทศไทย ในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าว ในภาคใต้จะเรียกว่าเหล็กขูด ในภาคเหนือจะเรียกว่าแมวขูดมะพร้าวหรืององ กระต่ายขูดมะพร้าวเป็นเครื่องมือสำหรับขูดมะพร้าว บริเวณโครงไม้ใช้สำหรับเสียบฟันขูดและใช้ท่านั่งเวลาขูดมะพร้าว มีแผงฟันทำด้วยเหล็กเป็นซี่เล็กๆ คล้ายฟันเลื่อยยื่นออกมาจากปากที่เป็นที่ขูดมะพร้าว บริเวณโครงไม้ในสมัยโบราณ นิยมทำเป็นรูปกระต่าย ต่อมาเริ่มมีการทำเป็นรูปสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่น แมว สุนัข นก หนู สิง เต่า ตะกวด ตามแต่ความนิยมของผู้สร้าง แต่ก็ยังนิยมเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าว เนื่องจากแต่เดิมนั้นนิยมทำเป็นรูปกระต่าย และเรียกกันมาจนเคยชิน หรือส่วนฟันที่ใช้ขูดเนื้อมะพร้าว มีลักษณะเป็นซี่ยาวเหมือนฟันกระต่าย จึงยังคงเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวเช่นเดิม ท่าทางขูดมะพร้าวของผู้ชายและผู้หญิงมีความแตกต่างกัน โดยหากผู้ชายเป็นคนขูด มักจะนิยมนั่งคร่อมกระต่ายขูดมะพร้าว ในขณะที่ผู้หญิงจะนั่งไพล่หรือนั่งพับขาไปทางด้านใดด้านหนึ่งของกระต่ายขูดมะพร้าว วิธีการขูดมะพร้าวของชาวบ้าน จะขูดเบาๆไม่กดแรงเกินไป เพราะจะทำให้คั้นกะทิยาก หากขูดเบาๆแล้วเนื้อมะพร้าวจะเป็นฝอยละเอียด ทำให้คั้นน้ำกะทิได้ง่ายและได้ปริมาณมากกว่า ไม่นิยมขูดเนื้อมะพร้าวไว้ล่วงหน้านานๆ เพราะจะทำให้เนื้อมะพร้าวเหม็นบูด ดังนั้นการขูดมะพร้าวจะต้องขูดในระหว่างเตรียมอาหารขณะทำเท่านั้น ทำให้การใช้กระต่ายขูดมะพร้าวในปัจจุบัน ค่อยๆลดลงไป เนื่องจากมีเครื่องมือขูดมะพร้าวชนิดใช้มือหมุน และเครื่องยนต์เข้ามาแทนที่ หรือใช้กะทิสำเร็จรูปที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไป มาใช้ในการปรุงอาหารแทนนั่นเองค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นจอยเนี่ยนะคะ หลาย ๆ คนก็คงจะยังทันเห็นนะคะ คนที่บ้านใช้กระต่ายขูดมะพร้าว อย่างตอนเราเป็นเด็ก ๆ กันบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเด็ก ๆ รุ่นหลัง ๆ คงไม่ทันได้เห็นแล้วเนาะเพราะว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยก็เลิกใช้กันไปแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นความทรงจำดี ๆ นะคะ ที่อยู่คู่กับความอร่อยในครัวไทยมาช้านานเลยล่ะค่ะสำหรับเจ้ากระต่ายขูดมะพร้าว ส่วนเมนูอร่อยๆของร้านหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่แน่นอนค่ะว่าต้องมีเมนูที่เป็นกะทิมาเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ โดยเฉพาะเจ้าน้ำยาปูนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาคงไม่ได้ใช้เจ้ากระต่ายขูดมะพร้าวหรอกนะคะ เพราะว่าถ้าจะมัวแต่มานั่งขูดมะพร้าวด้วยเจ้ากระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยก็คงจะหิวกันตาลายเลยแน่นอน เอาเป็นว่าที่ร้านนี้นะคะเขามีเมนูที่น่าสนใจมากมายเลย จะน่าทานขนาดไหนช่วงหน้าเรากลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application
ที่มาของการเปิดร้านหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่นะคะ ก็เริ่มมาจากที่ทางครอบครัวปาค่ะ เดิมทีก็คือทำร้านอาหารมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของอาหาร อันนี้คือคำถามที่ลูกค้าทุกท่านเข้ามาก็จะถามนะคะหมี่ปลากับน้ำยาปูเนี่ยเป็นชื่อเมนูที่เป็น signature ของเรา2รายการนะคะ เราเห็นมันน่ารักดีก็เลยนำมาผสมกัน แล้วก็ได้ชื่อที่ค่อนข้างลงตัว หมี่ปลานะคะก็คือเป็นเส้นปลา คือถ้าเป็นภาษาใต้อะค่ะ พวกเส้นน่ะเขาจะเรียกว่าหมี่ ซึ่งครอบครัวของแฟนปลาค่ะ เขาเป็นคนใต้ เป็นเมนูที่เขาทำทานที่บ้าน แล้วพอเราเข้ามาแต่งงานที่เนี่ย เรารู้สึกว่าเอ้ยเมนูเนี้ยนำมาเป็นแบบอาหารขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เดิมทีอะค่ะร้านนี้เราเป็นร้านถ่ายรูปเป็นสตูดิโอมาก่อนนะคะ เราก็เลยแบบคิดว่าพื้นที่ที่มันเหลืออยู่อะค่ะ บางทีการกระชับสตูดิโอเราจะใช้พื้นที่ข้างบนเยอะกว่า ข้างหน้าคือแค่รับแขกนะคะ ก็เลยนำมาปรับปรุงเป็นคาเฟ่ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อรองรับลูกค้าที่มาร้านถ่ายรูปด้วยค่ะ คอนเซปต์อาหารที่นี่นะคะ เราก็จะเน้นอาหารที่สะอาดอร่อยทานง่าย สไตล์อาหารของเราเนี่ยจะผสมกันระหว่างใต้กับภาคกลางค่ะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังมีเครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ค่ะ ในเรื่องของบรรยากาศร้านนะคะ เริ่มมาจากความชอบส่วนตัวของทั้งปลาแล้วก็แฟนเลย ก็คือแฟนชอบอ่านการ์ตูน ส่วนเราอะชอบตัวตุ๊กตาโมเดลน่ารักน่ารักต่างๆ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าอยากเปิดร้านอาหารเนี่ยก็อยากให้มันรู้สึกอารมณ์สบายเหมือนกับคนมานั่งทานข้าวบ้านเพื่อนมาอ่านการ์ตูนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับที่ร้านเราเนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการสามารถหยิบอ่านหนังสือการ์ตูน ทุกอย่างนำมาเล่นฟรีได้เลยค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าเราอยู่ข้ามโรงพยาบาลก็จะมีทั้งบุคลากรการแพทย์นะคะ แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการโรงพยาบาล ก็รู้สึกว่าร้านเราก็ช่วยทำให้เขาสดชื่นขึ้นนะ เพราะว่าทุกคนเข้ามาก็รู้สึกว่ามีรอยยิ้มมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวครอบครัวก็มีเยอะค่ะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆเข้ามาก็จะชอบ ได้เห็นหนังสือเยอะๆจังอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีตัวโมเดลตัวตุ๊กตาด้วย ได้ทานอาหารอร่อยๆง่ายๆด้วยอะค่ะ ก็ตามชื่อร้านเลยนะคะ signature เราก็จะเป็นตัวเมนูหมี่ปลาค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำมาจากเส้นปลาแท้ผัดกับกุ้งปูปลาหมึกนะคะ จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับจิ๊กโฉ่วเสิร์ฟให้ ตัวนี้อร่อยทานง่ายเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำยาปูค่ะ อันนี้นางเอกอันดับหนึ่งเลย ทุกคนมาทุกโต๊ะต้องสั่งค่ะ ของเราเนี่ยจะเป็นสูตรใต้แต่ว่าปรับปรุงให้มันรสชาติกลมกล่อมสำหรับคนกรุงเทพหรือคนภาคกลางก็ทานได้ไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะ ตัวเนื้อปูเนี่ยเราใช้เป็นกรรเชียงปูก้อนเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอหลายท่านอาจจะไม่เคยทาน จะชื่อว่าเมนูผัดหมี่ปากพนังค่ะ ตัวนี้เป็นเมนูจากทางใต้นะคะ จะมีตัวเครื่องแกง รสชาติเข้มข้นผัดกับกุ้ง ทานเคียงกับมะม่วง ใบบัวบก แล้วก็ถั่วงอกค่ะ เมนูต่อไปที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นเมนูส้มตำทอดค่ะ วิธีการก็คือเอาเส้นมะละกอนะคะ มาชุบแป้งอะค่ะ แล้วก็ลงทอดไฟอ่อนๆให้กรอบ แล้วก็จะมีน้ำยำเสิร์ฟคู่กันนะคะ ทานเคียงกัน เมนูสุดท้ายที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นปูกุ้งคั่วพริกสดค่ะสำหรับคนที่อยากทานรสจัดนิดนึง เราก็จะแนะนำเมนูนี้ให้นะคะ ก็เราก็จะใช้กรรเชียงปูกับกุ้งเนี่ยค่ะคั่วกับพริกกับเกลือสดๆ พอกินแล้วรู้สึกตื่นๆดีค่ะ นอกจากอาหารคาวเหล่านี้แล้วนะคะปาก็จะขอแนะนำเมนูเบเกอรี่ที่เป็นเมนูเด็ดของทางร้านด้วยนะคะ เมนูเบเกอรี่ด้านหน้านี่ก็จะเป็นตัว top ของทางร้านเราเลยนะคะ เริ่มจากที่เค้กมะพร้าวอ่อนเลยค่ะ ก็คือเราใช้ตัวมะพร้าวเนี่ยคัดมาจากอัมพวามะพร้าวอ่อนๆหอมอร่อยมากๆค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นนางเอกของร้านเหมือนกันค่ะ สั่งทุกโต๊ะเลย ตัวสุดท้ายอันนี้ก็แนะนำค่ะ ครัฟเฟิลไอศครีมค่ะ ครัฟเฟิลนี่คือแป้งจากทางร้านทำเองนะคะ สดใหม่ทุกวันค่ะ ในส่วนของไอศครีมเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ ร้านหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่ของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนโชคชัย 4 ค่ะ บริเวณตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ หยุดทุกวันศุกร์นะคะ ทางโซเชียลมีเดียนะคะ ร้านเราก็จะมีเพจ Facebook นะคะ search ได้เลยค่ะ หมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่ 0954422969 ค่ะ ในส่วนของ Delivery นะคะ ร้านเราก็มีทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Food Panda Robinhood ค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเชิญชวนทุกท่านมารับประทานอาหารหรือว่าขนมอร่อยๆ หรือว่าแวะมาอ่านหนังสือการ์ตูนที่ร้านกันได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนโชคชัย 4 ค่ะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 นะคะ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ลูกค้าสามารถเลี้ยวเข้าซอยโชคชัย 4 14 ได้เลยค่ะ จะเห็นลานจอดรถชัดเจนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่เอาใจทุกเพศทุกวัยอีกแล้วค่ะ ไปทานกันได้ทั้งครอบครัว โดยเฉพาะนะคะที่นี่มีเมนูหลากหลายเลย และที่สำคัญนะคะ เป็นเมนูที่แบบส่วนใหญ่เป็นเมนูอาหารจานเดียวทานง่ายๆ แล้วก็รสชาติเอาจริงๆอย่างจอยอย่างเงี้ยทานเผ็ดได้น้อยก็จะทานได้ด้วย ซึ่งก็จะสบายใจสำหรับหลากหลายวัยในบ้านในคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ อยากทานอะไรก็สามารถสั่งได้ตามใจเลยนะคะ จบรู้เรื่องเลยค่ะ แต่ รายการของเราเนี่ยยังไม่จบนะคะ เรายังมีคำถามประจำสัปดาห์มาให้คุณผู้ชมได้ลุ้นคำตอบกันอีกเช่นเคยค่ะ คำถามของเราในวันนี้นะคะ เรานำเสนอเรื่องเครื่องครัวไทยที่เริ่มหายไปจากครัวของเราแล้ว นั่นคือเครื่องครัวอะไรคะ ถ้าชมตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็จะตอบคำถามของเราได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยละค่ะ ส่วนผู้ที่โชคดีนะคะ ตอบถูกของเรานะคะ ก็จะมีผู้โชคดี 3 ท่านค่ะ ที่ได้รับของที่ระลึกจากทางรายการนั่นก็คือ ถุงผ้าลดโลกร้อนจากกูรูคู่อร่อยนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งคำตอบมา 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือช่องทางนี้ ช่องทางที่ 2 ก็คือช่องทาง LINE ค่ะ add friend ID LINE กูรูคู่อร่อย หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยนะคะ และอย่าลืมค่ะติดตามความเคลื่อนไหวของรายการกูรูคู่อร่อยได้ใน Facebook ค่ะ พิมพ์คำว่ากูรูคู่อร่อย ภาษาไทยตรงตัวนี่แหละค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์มาเป็นแฟนเพจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ค่ะ กูรูคู่อร่อย channel นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ สถานที่ถ่ายทำแสนสวยของเรานะคะ ถ่ายติดต่อกันมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ นาทอง Terrace Bar and Restaurant ค่ะ เป็นร้านอาหารที่มีมุมสวยถ่ายรูปได้เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่สำคัญนั่งสบายนะคะ แล้วก็เมนูอาหารนี้รับรองว่าขึ้นชื่อว่าสวนอาหารนาทองในสมัยก่อนนะคะ เมนูนี้เขาอร่อยดั้งเดิมเหมือนเดิมที่สำคัญยังมีเพิ่มเติมอีกหลากหลายเมนูด้วยนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือพื้นที่ค่ะเขามีพื้นที่ที่กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มาใช้บริการแบบนั่งเว้นระยะห่างได้อย่างสบายใจเลยละค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ หมดเวลาเวลาหมดแล้ว รายการกูรูคู่อร่อยนะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันได้อีกสัปดาห์หน้าค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 11:35 น.เป็นต้นไปนะคะ ทางททบ 5 HD ช่องหมายเลข 5 ค่ะ วันนี้แต่ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ